มิ้วคนเดียวเสี่ยวทุกคู่เรื่องคน่อไปคนสบายพออยู่ครับผมไม่ต้องถามจริงจังอยากรุ้เกี่ยวชีวิตเขาถ้าหนูไม่ได้เล่น หนูทำทำมิวกูติดโด้นมาังหวะชอบอ่ะถ้ามิวสมมติไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วก็ไม่ได้เล่นสมมติไม่ได้เล่นพีทเบฟครับคิดว่าจะทำงานอะไรเพื่อแบบว่าเป็นงานประจำของตัวเองถามว่าหลังจากที่แบบว่าน้องมิวได้มีการแบบว่าถ่ายโปรไฟล์แล้วได้มีการเวิร์กช็อปกับ ทุกคนแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้แบบว่ารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแบบสบายตัวขึ้นไหมหรือว่ารู้สึกแบบสนิทใจกับพี่ๆแบบหรือว่าคนอื่นๆที่แบบอยู่ในแกงไหมครับเอาจริงอ่ะตอนเวิร์กช็อปตอนนี้เข้ากับพวกพี่ตอนแรกเครียดนะแต่พี่อะทำให้ผมหายเครียดเฮ้ยเฮ้พี่ทำไรอ่ะแฟนผมนะพี่ไอ้น้องใจเย็นมัคือซีที่พี่เบนกับพี่กาฟิวเข้าไปเล่นกัน แล้วมันมีน้ำแต่มันมีแก้วพคือพี่พูดว่าในน้ํายังมีแก้วอ๋อพี่พูดผิดพี่พูดผิดไม่ต้องประจานพี่ก็ได้น้องตั้นนั้นคือผมเองนะนั้นผมหายเครียดเลยพี่เป็นตัวตลกจัดหล่อเลยตอนนี้ตลกและวนี้ตลกแล้วเข้าแก๊ปอยู่นะหล่อคือน้องมองคุณว่าคุณเป็นแบบคนที่เจนเตอร์เทนเอาคนที่น่ารักที่สุดในโต้ดีกว่า เอาลวยิ้มทำไมเป็นเฮ้ยเฮ้ยไอพี่ปิงใจเย็นดิพี่ปิงใจเย็นก็ก็เอาคำพูดจริงก็ตาถึงก็บอกไม่เคลื่อนไม่เคิลไมเคิลไม่รู้ตัวจริงๆหรอได้ค่ะ ได้สองคนได้สองคนเอาถ้าเพนอู้สึกยังไงบ้างที่แบบเพิ่งเป็นคนที่เพิ่งมาอังอยากคันที่เพิ่งมาเออเป็นไรอ่ะเป็นไรเป็นไรไม่ได้ดมเป็นไรเลย S <S <S รู้สึกไงบ้านที่แบบเพิ่งมาทีหลังแบบพวกเราแบบสนิทกันแล้วเนี่ยแบบตื่นเต้นหรือว่ากดดันหรือเปล่ารฉันนมาททอะไีี่่